สลากดิจิทัลแตกใหญ่อีกแล้ว พบผู้ถูกรางวัลที่ 1 รวม 108 ล้านมากสุด 5 ใบ สลากดิจิทัลจำหน่ายผ่านทางแอปเป๋าตังงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 66 แตกใหญ่อีกแล้ว พบผู้ถูกรางวัลที่ 1 รวมเป็นเงิน 108 ล้านบาท มากสุด 5 ใบ ผ่านไปแล้วสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 66 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 169530 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 261 384 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 780066 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 62 ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลทุกท่านสำหรับสลากดิจิทัลจำหน่ายผ่านทางแอปเป๋าตังงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 66 พบมีเศรษฐีใหม่ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 18 ราย โดยถูก 1 ใบจำนวน 6 คน ถูก 2 ใบจำนวน 2 คน ถูก 3 ใบจำนวน 1 คน และถูก 5 ใบจำนวน 1 คน รับทรัพย์รวมกว่า 108 ล้านบาท